โอเคคอนนี่เธอพร้อมกระโดดหรือยัง ครูรู้เธอต้องทำได้
โชคดีนะคอนนี่
ขอบใจ
เยี่ยมทำได้แล้ว
คอนนี่ Amazing ไปเลย เราจะส่งเธอไปเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าแข่งขันค้ำถอกันแล้วกันนะ ครูรู้ว่านี่เป็นกีฬาแข่งคนเดียว แต่จำไว้ พวกเธอทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของทีมของเรา เมื่อคนหนึ่งชนะ พวกเราก็ชนะ เอาละเชลดอน มาดูซิว่าเธอจะกระโดดได้เก่งพอๆกับคุยเก่งหรือเปล่า
ได้ฮะ
หวังว่าในเปลือกหอยนายคงมีร่มชูชีพนะ
สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ต้องไปฟังพวกเขา แค่นึกภาพตัวเธอเองกำลังบินไปสู่ชัยชนะก็พอแล้วล่ะ